สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงพิธีเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในค่ำคืนนี้ที่ The Richie Field Resort นะครับเป็นการร่วมแสดงความยินดีท่ามกลางสายฝนในวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับยินดีกับ เจ้าสาวแสนสวยของเรานะครับคุณรัชนีเฉียบแหลมหรือว่าคุณแกงนะครับหรือบางท่านเรียกน้องจิ๋วนะครับแล้วก็ร้อยตำรวจเอกเดชสกุลโฮคุดหรือว่าผู้กองต้นของเราในค่ำคืนนี้ครับผมพันโทสุธีสุขสากลขออนุญาตทำหน้าที่พิธีกรครับขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านท่ามกลางสายฝนนะครับร่มเย็นเป็นสุขไหมครับ เงียบนะ มองไม่เห็นหน้าพิธีกรนะครับ ค่ำคืนนี้ The Richie Field Resort รักโอบกอดณสวนพึ่งซึ้งความหมายรัชนีเดชสกุลอุ่นใจกายฝนโปรยปลายเปิดประตูสู่วิวา เสมียนตราเจ้าสาวเจ้าบ่าวตำรวจสอบผ่านรวดวัดหัวใจไร้ปัญหา หนุ่มสอบสวนสาวบัญชีมีวิชาร้านกาแฟนานาที่พบกัน หลังบ้านนั้นติดกันไม่เคยรู้ คนจะเป็นเนื้อคู่บุญสร้างสรรค์คือบุพเพสันนิวาสไม่ขาดกันหนุ่มต้นพลันไฟทวินอยากกินแกงณบัดนี้ได้เวลามาเผยโฉมให้ชื่นชมคู่วิวาที่กล้าแกร่ง กำลังใจเพิ่มเติมช่วยเสริมแรงเชิญทุกท่านร่วมแสดงความยินดีปรบมือต้อนรับทั้งคู่บนเวทีครับ บางท่านถือร่มไปด้วยปรบมือไปด้วยนะครับแหมน้ำใจของท่านงดงามจริงๆนะฮะเชิญครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้ ต้องบอกว่ากราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสุดหัวใจครับ วางแผน